ครับก็สวัสดีนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ YouTube ช่องกันมาลัยแมนทุกท่านนะครับ ก็เข้าสู่การแบ่งปันพระแท้ครั้งที่หกนะครับสำหรับช่อง YouTube กันมาลัยแมนนะครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะที่สนใจวัตถุมงคล ของหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะครับก็ผมก็มาแบ่งปันนะครับในราคาที่ย่อมเยานะครับมาให้พี่ๆได้ เช่าหาบูชากันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับวัตถุมงคลทุกรุ่นนะครับเป็นพระแท้นะครับผมรับประกันนะครับพี่ๆดูแค่สภาพกับราคาที่พี่ๆพอใจนะครับราคาที่พี่ๆจ่ายกันไหวนะครับเรื่องเก๊แท้ผมรับประกันให้เองนะครับเก๊คืนเต็มจำนวนนะครับ นะครับก็มาแบ่งปันพระกันนะครับเข้าสู่แบ่งปันพระแท้ครั้งที่หกนะครับช่องกันมาลัยแมนนะก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ เหรียญ อ่านี่แล้วกันนะครับ อ่าเลื่อนสมณศักดิ์นะครับฉลอง อ่าเลื่อนสมณศักดิ์ประธานยศบารมีนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับถ้าจำไม่ผิดนะฮะนี่ความสวยงามนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับประธานยศบารมีวัดรังหมันนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับตอนพิธีปลุกเสกนะครับก็มีข้าราชการนะครับตำรวจทหารแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับกว่าครึ่งหมื่นนะครับที่มาร่วมรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับปลุกเสกโดยหลวงปู่แผ้วนะครับปวโรนะออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะนะครับตอนนั้นอายุหลวงปู่เก้าสิบห้าปีนะครับเก้าสิบห้าปีนะครับเก้าสิบห้าปีนะขออภัยนะครับนี่ให้ดูนะฮะ ด้านหน้านะครับเหรียญก็จะเป็น หลวงพ่อทวดนะครับวัดช้างให้นะครับเป็นเหรียญลักษณะเหรียญเสมานะครับอันนี้ก็ยังเป็นเหรียญซองอยู่นะครับซองเดิมนะครับยังอยู่ในซองเลยนะนี่สวยๆนะพี่ๆด้านหลังนะครับเป็นหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับออกปีหกสิบหนึ่งนะครับปีหกสิบเอ็ดนะครับรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ประธานยศบารมีนะครับเนื้อทองแดงนะครับต่อโค้ดเจดีนะฮะพี่ๆตรงนี้นะครับมุมนี้นะครับเลขนี้ก็จะ number มีต่อ number นะสองแปดสองศูนย์หนึ่งนะครับวัดรังหมันนะครับออกตอนหลวงปู่อายุเก้าสิบห้าปีนะครับถือว่าผู้ที่ได้รับแจกในงานนะครับช่วงปีหกหนึ่งนี้ก็ได้รับแจกกันโชคดีมากเลยนะใครได้นะครับอ่าเนื้อทองแดงนะครับรมดำเดิมๆนะครับนี่อ่าผมแบ่งปันนะครับเหรียญนี้นะครับเลื่อนสมณศักดิ์ประธานยศบารมีนะครับออกวัดรังหมันนะครับปีหกหนึ่งนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเอาไปห้าร้อยบาทนะครับอ่าแบ่งปันให้กับพี่ๆที่ติดตามรับชมช่องผมนะครับได้เช่าหาบูชากันในราคาที่ ย่อมเยานะครับแบ่งปันเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะอ่าเหรียญฉลองเลื่อนสมณศักดิ์ประธานยศบารมีนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับต่อมานะครับก็เหรียญเสมานะครับชูศิลกุลนะครับหลวงพ่อแผ้วปวโรเสกนะครับนี่อายุหลวงปู่เจ็ดสิบเก้าปีนะครับเหรียญเสมาสวยๆเลยนะนะครับสภาพนี้ก็น่าจะ หลายตังค์นะพี่ๆนะผมนะครับเอามาให้พี่ๆได้เช่าหากันนะครับวัดกำแพงแสนนะฮะเป็นเหรียญเสมาชูสินกุลเนี่ยฮะดูนะฮะ อ่าเขาเรียกว่าผิวยังอยู่เลยนะครับผิวผิวแบบว่าออกเป็น ค่าประหลอดลุงนะครับนี่ชูสินกุลสร้างถวายนะครับชูสินกุลสร้างถวายนะครับวัดกำแพงแสนนะครับวันที่ยี่สิบหกเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับเป็นเหรียญที่ประสบการณ์ดีนะฮะรุ่นนี้นะครับหูเหรียญนะครับก็จะเจาะรูใหญ่นะครับแบบนี้นะครับลองสังเกตกันนะฮะอ่ะนี่อ่ะลองดูนะครับนี่แบ่งปันแบ่งปันพระแท้ครั้งที่หกนะครับก็ต้องมีราคาแบบพิเศษให้กับพี่ๆอยู่แล้วนะครับนี่นะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนี่มีความสวยงามนะรมดำจะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับออกสีน้ำตาลแบบ เหมือนหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมรุ่นสุดท้ายนะครับนี่ออกสีรมดำออกน้ำตาลนะครับช็อกโกแลตนะครับเอาไปห้าร้อยบาทแล้วกันนะครับพี่ๆนะครับอ่านี่ครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับมีอันนี้อีกเหรียญหนึ่งนะครับนี่เสมาชูสินกุลนะครับเสมาชูสินกุลนะครับปีสี่ห้านะครับออกก่อนใบขี้เหล็กนะครับปีสี่เจ็ดรุ่นแรกด้วยนะครับนี่รุ่นนี้นะเอาห้าร้อยนะครับเอาห้าร้อยนะครับนี่สามเหรียญ นะครับให้ชมกันนะ อ่าราคานี้ก็แบ่งปันให้กับพี่ๆสมาชิกที่ติดตามนะครับนะครับก็อย่ายึดเป็นราคามาตรฐานนะครับเพราะว่าราคานี้คือผมแบ่งปันนะครับราคานี้คือผมแบ่งปันนะครับอ่ะต่อมานะครับบริบูรณ์ทรัพย์นะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับพร้อมบูชานะครับเลี่ยมแล้วนะครับเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์นะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับวัดกำแพงแสนนะครับรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นรุ่นหนึ่งนะถ้าท่านใดติดตามนะครับแบ่งปันพระแท้ครั้งที่ห้านะครับ นะครับก็จะมีรุ่นนี้นะครับแล้วก็เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับก็นะครับมี ผู้ติดตามนะครับได้รับเช่าบูชาไปแล้วนะอันนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงนะครับเหลือเนื้อทองแดงนะครับนี่ถือว่าใบหน้าเหมือนหลวงปู่มากเลยนะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นบริบูรณ์ทรัพย์เนื้อทองแดงนะครับนี่ต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดผอพึ่งสอเสือนะครับนี่หนึ่งหกสี่แปดศูนย์นะครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับออกปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับเหรียญบริบูรณ์ทรัพย์ทองแดงส้มๆเดิมๆเลยนะพี่นะเอาห้าร้อยบาทนะครับแบ่งปันให้กับสมาชิกนะครับห้าร้อยนะครับอ่าต่อมานะครับเมื่อกี้พูดถึงเลื่อนสมณศักดิ์ประธานยศบารมีเหรียญเสมาแล้วนะฮะก็ต้องมีเลื่อนสมณศักดิ์นะครับรุ่นล่าสุดนี้เลยนะพี่ๆนะครับที่หลวงปู่ได้รับพระราชทานนะครับยศนะครับพระราชทานยศนะครับเขาเรียกว่ารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ยันสวนคู่นะครับนี่ยันสวนคู่นะครับแล้วก็มีพัดยศนะครับพัดยศอยู่ด้านหลังนะครับรุ่นนี้หลวงปู่อายุเก้าสิบเก้าปีนะครับต่อโค้ดนะครับชัดเจนนะครับสวยงามนะครับมีลายเซ็นหลวงปู่แพ้วด้วยนะครับนี่ออกวัดรังหมันนะครับรุ่นนี้นะครับออกวัดรังหมันเช่นเดียวกันนะครับฉลองเลื่อนสมสมณศักดิ์นะครับหรือว่ารุ่นยันสวนคู่นะครับเนื้อทองแดงนะครับรุ่นนี้สำหรับใครที่จองไม่ทันนะผมก็มาแบ่งปันนะครับนะครับเอา ห้าร้อยบาทนะครับเนื้อทองแดงนะครับเหรียญนี้นะครับสวยๆเลยนะครับแบ่งปันนะฮะเอาห้าร้อยนะครับอ่านะครับผมมีราคาให้กับพี่ๆที่ติดตามนะครับได้เช่าหากันนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นเนื้อนวะนะครับอันนี้ก็พระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เหมือนกันนะครับเป็นพระราชมงคลวชิราคมนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับอันนี้เนื้อนวะนะครับพี่ๆสร้างน้อยนะครับอันนี้เลข number นะครับสองเก้าหนึ่งห้านะครับอ่านะครับเลื่อนยันสวนคู่นะครับเหรียญเลื่อนยันสวนคู่จะตอกโค้ดชัดเจนตรงนี้นะครับเป็นโค้ดพัดยศนะครับนี่ดูความสวยงามฮะพัดยศนะครับก็เป็นรุ่นประวัติศาสตร์ของอ่าวัดรังหมันอีกรุ่นหนึ่งนะครับถือว่าเป็นรุ่นประวัติศาสตร์เลยนะครับรุ่นเลื่อนใครจองไม่ทันนะครับเอา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับอ่ามีเหรียญเดียวนะพี่ๆใครไวก็ได้นะครับผมก็แบ่งปันไปนะพี่ๆนะต่อมานะครับก็เอานี่เหรียญระฆังอ่าเหรียญรูเหรียญปีลึกๆกันบ้างนะพี่ๆอันนี้เหรียญระฆังนะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับสวยๆนะครับออกวัดหนองพงนกนะครับออกวัดหนองพงนกนะครับดูใบหน้าหลวงปู่นะครับเหรียญสภาพน่ารักนะครับนี่ตอกอ่ามีพินทุนะครับคือว่าเป็นสไตล์ของเหรียญวัดหนองพงนกเลยนะนะครับเนื้อทองฝาบาทนี่คือผมว่าน่าจะเนื้อเดียวกับใบขี้เหล็กหนุนดวงเลยนะนะครับดูจากลักษณะการจัดสร้างนี้นะฮะเนื้อเดียวกันเลยนะพี่ๆลองสังเกตกันนะอ่าอ่านี่ครับต่อโค้ดพิเศษนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะเป็นเหรียญปีเก่าอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะครับนี่ครับต่อโค้ดดอกไม้ต่อโค้ดด้วยนะพี่ๆนะนี่นะครับข้างหลังวัดหนองพงนกนะครับวัดหนองพงนกเหรียญระฆังนะครับเนื้อทองฝาบาทเอาไปห้าร้อยบาทแล้วกันนะครับนะครับเอาห้าร้อยบาทนะอ่าเหรียญราคาย่อมเยาพี่ๆนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรปลุกเสกนะครับอ่ะนะครับต่อมานะครับ มาดูหลวงปู่หลิวกันบ้างนะพี่ๆอันนี้นะครับเหรียญรุ่นฉลอง นะครับฉลองกุฏินะครับยันวนนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับเหรียญนี้ออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะฮะนี่หลวงปู่หลิวอายุแปดสิบห้าปีนะครับแปดสิบห้าปีนะครับนี่ออกปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รุ่นนี้แท้นะครับและทันนะครับหลวงปู่หลิวปลุกเสกนะครับนะครับหลวงปู่หลิวท่านมรณภาพปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับหลังจากนั้นมาก็จะทันทุกรุ่นเลยนะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่หลิวนะครับเทพเจ้าพญาเต่าเรือนนะครับอ่าเทพเจ้าพญาเต่าเรือนนะครับก็รุ่นนี้น่าเก็บนะพี่ๆนะครับน่าเก็บน่าสะสมอย่างยิ่งเลยนะครับน่าเก็บน่าสะสมอย่างยิ่งนะครับอ่าเหรียญ พญาเต่าเรือนนะครับหลวงปู่หลิวฉลองกุฏิหรือว่าเรียกอีกอีกรุ่นหนึ่งนะว่ายันสวนวนนะครับรุ่นยันสวนวนนะนี่ครับเออไม่ใช่ยันสวนเรียกยันวนนะครับขออภัยนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนื้อทองแดงนะครับนี่ครับต่อโค้ดชัดเจนนะฮะนี่ดูง่ายเลยนะสภาพนี้นะครับสภาพนี้ดูง่ายเลยนะครับหลวงพ่อหลิวปันนโก นะครับท่านเก่งนะครับสมัยหนุ่มๆนะท่านมีวิชาอาคมนะนะครับปราบโจรผู้ร้ายนะครับท่านหลวงปู่หลิวปานโกเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับนี่แท้ดูง่ายนะเอาห้าร้อยบาทนะครับสวยๆหลักพันนะพี่ๆนะครับสวยๆหลักพันนะนะครับรุ่นนี้หลังยันบนนะครับฉลองกุฏินะครับต่อมานะครับก็เป็นรุ่นเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับหลวงปู่หลิวนะครับปานโกนะครับรุ่นพุทธซ้อนนะครับออกปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้ารุ่นนี้แท้และทันหลวงปู่หลิวปลุกเสกนะครับแท้และทันหลวงปู่หลิวปลุกเสกนะครับนี่นะพุทธซ้อนนะครับสวยเลยมีองค์สังกัจจายด้วยนะพี่ๆนะนะครับสภาพน่ารักนะครับราคาน่ารักนะครับแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าหานะครับวัตถุมงคลกันนะนี่นะครับ ท่านมีวิชาอาคมยังเล่าไม่จบนะฮะก็มาบอกเล่าให้ฟังกันนะนะครับสมัยหนุ่มๆนะท่านเป็น นะครับคนราชบุรีนะครับนะครับคนบ้านราชบุรีนะครับบ้านหนองอ้อนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่โซนนครปฐมนะครับสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนะครับ นะครับก็จะให้ความเคารพนับถือหลวงปู่หลิวมากนะครับนะครับมี นะครับในสมัยก่อนนะก็มีโจรผู้ร้ายนะครับมาปล้นชิงวัวควายนะครับชาวบ้านนะครับบ้านหนองอ้อนะครับอำเภอโพธารามราชบุรีนะครับท่านหลวงปู่หลิวก็ได้ ร่ำเรียนวิชานะครับวิชานะครับ มาปราบโจรผู้ร้ายนะครับที่ปล้นวัวควายนะครับนะครับปล้นวัวควายนะครับกับชาวบ้านนะครับก็ถือว่าท่านมีความเก่งมากนะครับแล้วก็เหรียญท่านนะครับเหรียญของหลวงปู่หลิวปนโกนะครับก็มีพุทธคุณนะครับทางด้านค้าขายนะครับค้าขายโชคลาภนะครับแล้วก็รวมถึงนะครับมหาอุดนะครับมหาอุดด้วยนะครับเหรียญหลวงปู่หลิวปนโกนะครับพญาเต่าเรือนนะครับนี่มีสองสังกระจายนะ นะครับสวยงามนะครับรุ่นพุทธซ้อนปีสามห้าเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับแซยิดนะครับปีสี่สองนะครับเต่าแซยิดนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับนะครับรุ่นนี้ก็ทันหลวงปู่ปลุกเสกนะครับนี่นะครับหลวงพ่อหลิวนะครับหลวงพ่อหลิวปันนโกนะครับนะครับสวยๆก็หลายๆพันนะครับนะครับสวยๆก็หลายๆพันนะครับแซยิดเก้าสิบห้าปีนะครับนี่วัดไร่แตงทองนะครับวัดไร่แตงทองนะครับ นะถือว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสมบูชามากๆครับท่านใดมีก็จะอยู่เย็นเป็นสุขนะครับบุคคลในบ้านก็จะรักใคร่ปองดองกันนะครับนะครับบูชาหลวงปู่หลิวนะครับพญาเต่าเรือนนะครับนี่อันนี้สวยแดงเดิมเลยนะฮะสวยเดิมเลยนะครับสวยเดิมจริงๆนะ เอาหกร้อยบาทนะครับนี่นะฮะแซยิดเก้าสิบห้าปีนะครับรุ่นนี้หลวงปู่หลิวปลุกเสกด้วยนะนะครับเอาหกร้อยบาทแล้วกันนะนะครับนี่มีสามเหรียญรุ่นนี้นะครับแซยิดเก้าสิบห้าปีนะครับหลวงปู่หลิวนั่งเต่านะครับนี่แดงแดงแดงเลยพี่ๆนะครับแดงแดงเดิมๆเลยเอาหกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับนี่เอาเหรียญละหกร้อยบาทนะแบ่งปันนะครับอ่ารุ่นนี้รู้สึกจะแช่น้ำมนต์ด้วยนะมีแบบว่าอันนี้นะครับอันนี้จะมีอยู่เหรียญหนึ่งนะอันนี้ก็ดูง่ายนะพี่ๆแท้ดูง่ายนะครับเอาเหรียญละหกร้อยนะครับนะครับหกร้อยบาทนะครับนี่หกร้อยบาทนะครับ นี่ฮะแช่น้ำมนต์ไว้นะพี่นะครับแช่น้ำมนต์นะครับนี่นะครับสวยงามนะพี่ๆนะอย่างนี้แท้ดูง่ายครับแท้ดูง่ายอ่ะนะครับอ่ะสนใจก็ติดต่อมานะครับศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สาม ห้า สอง หนึ่ง สามนะครับกันมาลัยแมนยินดีบริการนะครับศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สาม ห้า สอง หนึ่ง สามนะครับกันมาลัยแมนนะครับอ่ะยังไม่จบนะครับลืมรุ่นนี้นะครับนะครับรูปเหมือนปั๊มสะดุ้งกลับนะวัดหนองพงนกปีห้าสี่นะอันนี้เลขสามหกเก้านะครับกับสามแปดสี่นะครับรุ่นนี้นะครับพระน่ารักนะพี่ๆนะสภาพน่ารักน่าใช้นะบูชานะครับนี่แบ่งปันราคาแบบว่าจับต้องได้นะพี่ๆนะครับรูปเหมือนปั๊มสะดุ้งกลับนะครับนี่ฮะหลวงปู่หลวงปู่แพ้วนะครับนี่หลวงปู่แพ้วนะนะครับวัดหนองพงนกนะครับเลขอันนี้สามห้าสี่นะเอาห้าร้อยนะครับขอห้าร้อยบาทมีสององค์นะพี่ๆนะอ่ามีสององค์นะครับสวยเหมือนกันนะพี่นะครับนี่นะแล้วก็สุดท้ายนะครับลืมรุ่นนี้ด้วยได้ไงนะครับอันนี้ผมแบ่งปันแล้วกันนะครับเหรียญเจริญพรบนเนื้อทองแดงนะครับเหรียญเจริญพรบนเนื้อทองแดงนะครับสภาพพอสวยนะสภาพพอสวยนะครับไม่ถือว่าขี้เหร่นะฮะนะครับพุทธคุณก็ดีเหมือนกันนะครับพี่ๆนะครับอ่ะเจริญพรบนพร้อมตลับอันนี้เอาไป พันสามร้อย แล้วกันนะพี่ๆนะครับแบ่งปันนะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับรับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับติดต่อมานะศูนย์ หก ห้า สาม สี่ สาม ห้า สอง หนึ่ง สามกันมาลัยแมนครับผม